เหรอร้อนเหรอ ร้อนเหรอ แห้งขอสวิง ไม่เปิดสวิงนี่พี่เขาทำให้ก็ได้ แห้งทำไม่เป็นหรอก
ระวังมันเข้าใต้ท้อง เอาวางได้เลยครับสวิงไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่
เอาวางทางเข้าเลย
เอามาผม เอาด้ามมาเออ
เอาดำตรงไหนครับ ให้เข้าใต้ท้องเรือ หลายคัน
เข้าใต้ท้องเรืออย่างเดียวเลยเอ้าแห้งกระปลาออกดิ
เยอะเยอะเยอะ
เร็ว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 
เดี๋ยวเสียงที่ตัว
ว้า
แห้งไม่ล็อกสวิงให้ผมแล้วก็
ว้าว แล้วโอ้โห
โอ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่ากิโล อย่างนี้เขาเรียกว่ากิโล อย่างน้อยมีสิบ
ได้ไหม
อย่างน้อยมีสิบ
โอ้โห คุณคะ
เราก็ต้องไปลงนั่นแข่งกับพี่เอด้วยพี่เอเขาแปดไม่ใช่เหรอ
โอ้ยนี่มีเป็นสิบ สิบสองกิโลเล็กกว่าตัวนี้อ่ะ
เดี๋ยวนะ